ดูคลิปเยี่ยมชมโครงการก่อนที่คุณจะไปดูบ้านและคอนโดมาพบกันเช่นเคยค่ะ วันนี้จะพาคุณมาดูบ้านเดี่ยวอีกหนึ่งแบรนด์ของแสนสิริกับโครงการที่ชื่อว่า Habitia Park เทียนทะเล 28 ชื่อบอกชัดนะคะว่าที่นี่คือซอยเทียนทะเล 28 ถนนบางขุนเทียนชายทะเล ซึ่งถ้าเรามาจากศูนย์กลางธุรกิจอย่างสาทรสีลม ก็ใช้ทางด่วนมาลงที่ดาวคะนอง แล้วก็วิ่งมาตามถนนพระราม 2 แล้วก็สามารถเลี้ยวซ้ายเข้าถนนบางขุนเทียนชายทะเลได้เลย และตามแนวถนนพระราม 2 ทางกลับบ้านของเราเนี่ยแหละค่ะ เป็นศูนย์รวมสิ่งอำนวยความสะดวกสบายทุกๆด้านสำหรับชีวิตของคุณ ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าชั้นนำโรงเรียน โรงพยาบาล แล้วก็บริการต่างๆเนี่ยบนถนนพระราม 2 เรียงรายครบทุกอย่างเลยทีเดียว ทีนี้มาดูความสะดวกสบายภายในโครงการ Habitia Park บ้างค่ะ ชื่อของแสนสิริการันตีได้เลยนะคะว่าในเรื่องของพื้นที่ส่วนกลางเนี่ยจัดเต็มครบเครื่องอย่างแน่นอน อย่างที่เราอยู่ตอนนี้ก็คือส่วนของ Club House ที่เรียกว่า H Club ค่ะ ที่มีงานดีไซน์ มีงานก่อสร้าง ที่ได้รับการเผยแพร่ตีพิมพ์ในสื่อดีไซน์ระดับอินเตอร์มาแล้วด้วย ซึ่งใน H Club เนี่ยนะคะก็จะประกอบไปด้วยสระว่ายน้ำระบบเกลือ มี fitness room มีมุมนั่งเล่นพักผ่อนสำหรับลูกบ้าน และนอกจากนี้ก็ยังมีสวนสาธารณะ เตรียมไว้ให้อีกถึง 2 สวนด้วยกัน บ้านเดี่ยวทั้ง 252 ยูนิตของ Habitia Park เทียนทะเล 28 นะคะ จะอยู่บนที่ดินตั้งแต่ 100 ตารางวาขึ้นไป แล้วก็บริเวณบ้านของทุกๆหลัง ทางโครงการเขาก็จะจัดสวนปูหญ้าไว้ให้เสร็จเรียบร้อยเลย โดยขนาดบ้านเนี่ยมีให้เลือกตั้งแต่ 146 ไปจนถึง 203 ตารางเมตร นั่นหมายความว่าไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเล็ก หรือว่าครอบครัวใหญ่ คุณก็สามารถเลือกบ้านได้ตามความเหมาะสม แล้วก็หลังนี้ค่ะ คือบ้านที่หลังใหญ่ที่สุดในโครงการ พื้นที่ใช้สอยรวม 203 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ จอดรถที่โรงรถได้ 2 คัน นี่แค่ฟังก์ชันหลักๆนะคะ ข้างในยังมีพื้นที่อื่นๆ ที่จะอำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตของคุณได้อย่างสะดวกสบายที่สุด เข้าไปดูค่ะ โอ้โห พื้นที่เทอเรสหน้าบ้านค่ะ นั่งเล่นได้สบายเลย การออกแบบพื้นที่ภายในบ้านจะเน้นให้เกิดความปลอดโปร่งมากเป็นพิเศษนะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นเลยว่าผนังบ้านไม่ว่าจะเป็นด้านหน้า ด้านข้างหรือว่าด้านหลังเนี่ยเป็นผนังกระจกเขียวตัดแสงบานใหญ่ที่เป็นช่องเปิดทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นแสงแล้วก็ลมธรรมชาติถ้าเราเปิดประตูหน้าต่างเนี่ยก็จะโฟลว์เข้ามาในบ้านได้อย่างสะดวก จะเห็นว่า living room เป็น bay window ที่ขยายพื้นที่ให้ส่วนนี้กว้างขึ้นกว่าเดิมด้วย แล้วก็ต่อเนื่องกันค่ะ ด้านนี้ก็คือส่วนของโต๊ะอาหาร ซึ่งก็จะมีประตูข้างค่ะ เปิดออกไปที่เฉลียงด้านข้าง ไปสูดอากาศบริสุทธิ์ของสวนได้อย่างเต็มที่ แล้วก็ถัดจากส่วนของโต๊ะอาหารค่ะ ก็จะมีบริเวณนี้ เป็นพื้นที่เตรียมอาหารแล้วก็เตรียมเครื่องดื่ม เห็นไหมคะ ว่าจะแยกเป็นสัดส่วนจากห้องครัวไทย นี่คือบริเวณที่เป็นครัวไทย เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำอาหารหรือว่า cooking เนี่ย ตรงนี้ก็จะมีประตูปิด ไม่ต้องกังวลเรื่องกลิ่นแล้วก็ควันที่จะเข้าไปรบกวนภายใน ก่อนที่จะขึ้นไปบนชั้น 2 ยังมีห้องนี้ค่ะ เป็นห้องนอนที่ 4 โหดูพื้นที่ค่ะ พื้นที่กว้าง ใช้ประโยชน์ได้เต็มที่เลยทีเดียว มีหน้าต่าง 2 ด้าน เปิดให้แสงแล้วก็ลมธรรมชาติระบายได้เต็มที่เลย แล้วก็ที่สำคัญด้านข้างก็คือห้องน้ำ เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ห้องนี้ก็มีความเป็นส่วนตัวในการใช้ห้องน้ำด้วยเหมือนกัน ถ้าครอบครัวไม่ใหญ่ก็เป็นห้องอเนกประสงค์อื่นๆ ที่คุณสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามที่ต้องการ บนชั้น 2 ค่ะ แต่เอ๊ะอ๋อมีพื้นที่เก็บของตรงโถงบันไดด้วยค่ะ บนชั้น 2 โถงกลางค่ะ เป็น Family Area พื้นที่ใหญ่ขนาดนี้เลย ดูสิคะ ใช้ประโยชน์ได้เต็มที่จริงๆ แล้วถ้าเกิดว่าสมาชิกหลายคน ตรงนี้ก็กั้นเป็นห้องนอนที่ 5 ได้อย่างสบาย แถมมีระเบียงส่วนตัวด้วย ว้าว นี่คือ Master Bedroom ค่ะ พื้นที่ใช้สอยใหญ่ที่สุดในบ้านหลังนี้ แล้วก็ได้บรรยากาศที่ปลอดโปร่งมากๆ เพราะว่าหน้าต่างบานใหญ่มากๆ เป็นช่องเปิดได้ด้วย รับแสงแล้วก็ลมธรรมชาติได้ ยังไม่หมดค่ะ ด้านนี้มีพื้นที่สำหรับทำ walk-in closet แบบนี้ได้เลย โอ้โห สะดวกสบายมากๆ แล้วก็ต่อเนื่องกับห้องน้ำส่วนตัว ถ้าคุณกำลังมองหาบ้านใหม่นะคะ โดยเฉพาะบ้านที่มีบริเวณโดยรอบ ให้คุณได้จัดสวนสวยๆ เพื่อทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัว อยู่ในโครงการคุณภาพ มีสังคมที่ได้มาตรฐาน มีความเงียบสงบเป็นส่วนตัวในการอยู่อาศัย แล้วก็ในบริเวณโครงการก็มีการจัดสภาพแวดล้อมให้ร่มรื่น สวยงามใกล้ชิดธรรมชาติแล้วก็ที่เห็นทั้งหมดในคลิปนี้ Habitia Park เทียนทะเล 28 ก็น่าจะตอบโจทย์ได้ตรงจุดเลยทีเดียว ต้องลองเข้ามาสัมผัสด้วยตัวเองค่ะ ที่นี่ Habitia Park เทียนทะเล 28 ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ